ตัวเล็ก
เอาเลย
นี่ค่ะ บรรยากาศวันนี้มีปาร์ตี้เล็กๆ
ตัวเล็กมาก
ค่ะ ตกปลากันนะคะมาดูกันค่ะ
ธรรมดาเสียงมีกี่เม็ดยี่สิบสามสิบ
สี่สิบกิโล
เป็นแม่ลกเมี่ยงเลย
มีห้าสิบโลด้วย
จ้ะ อันนี้ตัวอะไร อันนี้ตัวเล็ก
อันนี้ทางไหว
อันนี้ปลาอะไรคะเนี่ย
ทางไหว ทางไหว้
โอ
มันจับเขา
โอ้
นี่ผมทำวิดีโอ อยู่ใกล้ๆเขา
ก็เล็กจัง
ผมทำวิดีโอตอนนี้ผมทำวิดีโอตลอดแล้ว
ว้าว
มาตรฐานใช่ไหม
ไม่กล้าจับหรอก
นี่นะคะ คนตกปลานะคะ คนตัวใหญ่จะตกได้ตัวเล็กค่ะ
ติดอะไรมาเนี่ย
<laughs> เป็นไงพี่
เลยนะ
ตอนชักเขย่อสนุกไหม
ได้ครับ
ยังยัง
ได้ใช่ไหม เดี๋ยวต้องลองตัวใหม่ ต้องลองตัวใหม่
อืม
อันนี้ปลาอะไรปลาบึกก่อน
ไป
ปลาบึกปลาบึกเป็นเบบี้
เป็นเบบี้
ใช่
เออ โอเคอันนี้ตัวเล็กค่ะ
ติดขี้ฝั่งนี้
นี่คือตัวเล็ก
นี่นี่พี่ละ
Yes.
เสียงดีฮะ
นี่ค่ะวันนี
ของดีมาก้
รวม
ไม่แพงด้วย
พี่ๆมาพักที่นี่แล้วก็ตกปลากันนะคะตอน
ประมาณ
ใกล้เที่ยงคืนค่ะ
สองพันห้า สองพันห้า นี่ปลาบึก
ค่ะ นี่ป๊าป๋ามีความสุข วันนี้ป๊าป๋ามีเพื่อนมาเยี่ยมาอยู่ด้วย ป๊าป๋ามีความสุขมาก
เบบี้
อันนี้คือพี่ๆทีม
ตอนนี้มัน
ครูของคาราบาวนะคะ พรุ่งนี้จะมีเล่นที่ขอนแก่น วันนี้เลยพี่ๆเขาเลยแวะมาหา
ปีไหม
มาแวะมาเยี่ยมเยียนป๋าอลัน เห็นทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขค่ะ
อืมอืมอืมใช่เด็กที่คิดประมาณตอนมา
อ่า บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ
ตอนมาอายุขนาดนี้เองใช่ไหม
การตกปลา
พอคิดว่าเป็นปีไหม มันไม่ถึง That's a baby. อ่า
อุ๊ย พี่เก่งจังเลยเนาะ แล้วปลามันจะเป็นไรไหมคะน่ะ
ใช่
ไม่เป็นไรเนาะ
ตัวนี้มันตะกร้อมันติดตะกร้อ
อ๋อ
ตะกร้อเหยื่อ
Yeah. Right. Red guitar.
ไม่ได้เจอไม่ได้เจอมากี่ปีเนี่ย
ที่มาไม่ได้ยินเสียงบอกเลย โอ้หลายปี
หลายปีเนาะ ยังหนุ่มอยู่เลย ไม่ยอมแก่
โอ้แก่แล้วสิ
ต้องหาแล้วมา
มีคัตเตอร์วางตรงไหนวะ
จ้ะ
อ๋อนี่ไง
นี่ค่ะ อันนี้บรรยากาศยามเที่ยงคืนที่นี่นะคะ อันนี้เป็นโซนโรงแรมค่ะ
ฟัง
ลูกค้าพัก
It's just
ค่ะ นี่ค่ะเป็นโซนโรงแรมนะคะ ค่ะ มีห้องอยู่ประมาณ ยี่สิบ ห้อง อันนี้ทุกห้องเต็มค่ะ ค่ะ นี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนวันนี้ เออ วันนี้มัวแต่ดูแลแขกเพื่อนฝูง เราเลยไม่ได้ทำคลิปเลย แต่ก็ยังคิดถึงทุกคนอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวเจอตัวใหญ่ๆจะลงคลิปให้ดูอีกนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะ